สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะ Spraynam เตรียมตัวที่จะกลับไทยนะคะกำลังกรอกเอกสารนะคะว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะนะคะที่จะต้องเตรียมกรอกเอกสารลงไปนะคะก่อนที่จะ ยื่น ที่จะมีการตรวจนะคะ ก็ก็จะมีใบ ซี โอ อี นะคะ ก็จะ รายละเอียดนะคะมีใบ ซี โอ อี แจ้งชื่อ หมายเลขพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ flight number นะคะตั๋วเครื่องบินแล้วก็ จะอันนี้ก็จะเป็น แบบตอแปดนะคะกรอกรายละเอียดนะคะแบบตอแปดก็จะเป็น ภาษาไทยที่ต้องกรอกรายละเอียดของเราลงไปนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เที่ยวบิน ประเภทพาหนะนะคะแบบตอแปดก็เป็นประเภทพาหนะเครื่องบินเราก็กรอกลงไปนะคะจากวันที่เท่าไหร่แล้วก็เลขที่หนังสือเดินทางแล้วก็ชื่อสกุลแล้วก็สัญชาติเรานะคะที่อยู่อาศัยของเรานะคะก็กรอกรายละเอียดลงไปนะคะจากนั้นก็เป็นใบ เอ เอส คิว เอ แอล คิว นะคะ เอ เอส คิว เอ แอล คิว ก็คือ อ่าชื่อที่พักของเรานะคะว่ามีการจองที่พักสำหรับกักกักตัวนะคะสิบห้าวันนะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะติดต่อกับทางโรงแรมเสร็จเราก็ต้องมากรอกรายละเอียดนะคะ รายละเอียดนี่คือใบ เอ เอส คิว เอ เอส คิว ประมาณนี้นะคะ จะมีประทับตา ชื่อโรงแรมอะไรที่เราต้องไปพักนะคะ รายละเอียดสองใบนะคะ จากนั้นก็เป็น Fit to Fly นะคะสำคัญมากค่ะ Fit to Fly นะคะ ก็ต้องมีการนัดตรวจโควิดนะคะแล้วก็คุณหมอตรวจเสร็จเขาก็จะมีการ เช็คสุขภาพเราอะไรทุกอย่างว่า เป็นบวกเป็นลบอะไรยังไงตัวนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างนี่เขาจะดู Fit to Fly นะคะจะจะดูเลยว่าคำว่า Fit to Fly นะคะว่าเรามีไหมพร้อมไหมสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็นั่งกรอก ให้หมดทุกอย่างเตรียมพร้อมนะคะเพราะว่าสิบเจ็ดนี้ก็จะ เริ่มเดินทางแล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีโอเค รอดูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ